สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ พบกับรายการศึกษาคติชีวิตปราชญ์นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการนำเสนอคติและชีวิตเรื่องราวของปราชญ์ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน มานำเสนอด้วยวิธีการอ่านเป็นคำๆขยายความเท่าที่จำเป็นในฐานะนักศึกษาไม่ใช่ผู้รู้ ผมทศพลเปี่ยมสมบูรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการแนะนำรายการได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับ ขณะนี้ผมนำเสนอเรื่องราวของฟรานซิสเบคอนเป็นตอนที่ สี่ จากหนังสือประวัติและลัทธิของปวงปรัชญาเมธี ราชบัณฑิตสมัครบุราวาสเป็นผู้แปล จากเรื่อง Living Biographies of Great Philosophers ของเฮนรี่โทมัสและดาน่าลีโทมัส เมื่อตอนที่แล้วเราถึงตรงที่ฟรานซิสเบคอนนะซึ่งเป็นคนที่ใฝ่สูงทะเยอทะยานนะครับทำยังไงก็ได้นะให้มีอำนาจนั่นแหละ แต่ขณะเดียวกันแกก็เป็นคนที่มีความรักในความรู้ในความก้าวหน้าอยากที่จะให้บ้านเมืองเจริญนะครับมนุษยชาติเจริญก้าวหน้า แต่วิธีคิดของแกก็คือว่าฉันจะทำสิ่งนี้ได้ฉันต้องมีเงิน นะฉันต้องมีอำนาจนะครับฉันที่จะสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ มาต่อตรงนี้ครับบอกว่า เมื่อเบคอนมีอายุมากขึ้น จิตใจของเขาก็เข้มแข็งมากขึ้น เขาได้เขียนบทร้อยแก้วที่ทำชื่อเสียงมากที่สุดในสมัยนั้นขึ้นเรื่องหนึ่งชื่อ Novum Organum นะครับ เขาว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการสร้างปรัชญาเสียใหม่โดยอาศัยการ ไล่เลียงปัญหาตามวิธีของวิทยาศาสตร์ นะ ก็คือนะครับตอนนี้นะ บอกว่ามีอายุมากขึ้นจิตใจของเขาก็เข้มแข็งมากขึ้นเขาได้เขียนบทร้อยแก้วที่ทำชื่อเสียงมากที่สุด ในหนังสือนั้นขึ้นเรื่องนะ ขึ้นขึ้นเรื่องหนึ่งชื่อว่า Novum Organum นะครับ Novum Organum เนี่ยก็คือเป็นภาษาละตินนะแปลว่าอะไรก็เป็นประมาณว่าวิธีการศึกษาแบบใหม่แบบนั้นแหละครับ เขาว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการสร้างปรัชญาเสียใหม่โดยอาศัยการไล่เลียงปัญหาตามวิธีของวิทยาศาสตร์ เบคอนพูดว่าก่อนที่เราจะศึกษาความจริง เราต้องทำลายความผิดพลาดหรือความหลงผิดต่างๆที่สกัดกั้นทางก้าวหน้าแห่งดวงจิตมนุษย์เสียก่อน ชั้นแรกก็มีความหลงผิดเกี่ยวกับหมู่คณะ ความหลงผิดประเภทนี้เกิดจากความผิดพลาดในความเข้าใจที่ว่ามนุษย์เป็นเครื่องวัดทุกๆสิ่ง มนุษย์ได้แยกแยะพิจารณาเอกภพเสมือนว่า ได้ถูกสร้างขึ้นได้ถูกบงการให้เป็นไปเพื่อความสะดวกแก่เขาเท่านั้น โดยที่ความเข้าใจของมนุษย์นั้นมีสภาพค่อนข้างประหลาด เราจึงมักสมมติเอาอย่างง่ายๆว่ามีระเบียบและความสม่ำเสมอในสรรพสิ่งต่างๆยิ่งกว่าที่พบจริงๆแม้ว่าจะมีเรื่องที่ตรงข้ามเกิดขึ้นมากมายและมีความแจ่มแจ้งไม่น้อยกว่ากัน นะย้อนกลับไปตรงเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ วิธีการคิดของฟรานซิสเบคอนเนี่ยเขามองว่าความรู้มันเกิดจากการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะเกิดจากการใช้เทคโนโลยี จึงต้องมีเงินมีอำนาจต่างๆนานาเพื่อที่จะสามารถที่จะสร้างไอ้ความรู้ขึ้นมาได้ นะ แต่ความรู้ในทางจิตวิญญาณความรู้ในทางสัจจะเนี่ยมันตรงกันข้าม นะครับมันไม่ได้เริ่มด้วยเงิน นะการสร้างอุปนิสัยไม่ได้เริ่มด้วยเงินการทำให้คนเป็นความรักความจริงมีความซื่อสัตย์ นะครับมีความสันโดษต่างๆเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานสำหรับจิตวิญญาณแต่ว่าเนี่ยครับมันไม่ได้ใช้เงินเลย แต่การศึกษาของบ้านเราก็อย่างว่าครับเราเชื่อตะวันตกเยอะนะทุกวันนี้เราก็เลยเน้นแต่เรื่องของวัตถุนะครับที่จะสร้างมนุษย์สร้างคนอะไรแล้วแต่นั่นจะบอกว่าตรงนี้ อันตรายนะโดยเฉพาะยิ่งบรรดาผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้งหลายนะถ้าเป็นคนทะเยอทะยานคิดแต่เรื่องเทคโนโลยี นะครับ เขาคิดไม่ถูกหรอกนะเพราะมนุษย์ที่แท้จริงไม่ได้ไม่ได้เริ่มจากเทคโนโลยีนะครับมันเริ่มจากความความเข้าใจชีวิตความเป็นมีจิตวิญญาณก่อนนะ เหมือนตอนนี้บอกว่าเบคอนพูดว่าการที่เราจะศึกษาความจริงเราต้องทำลายความผิดพลาดหรือความหลงผิดต่างๆที่สกัดกั้นทางก้าวหน้าแห่งดวงจิตมนุษย์ซะก่อน นะครับก็แน่นอนเขาก็ต้องมีเห็นว่าอะไรมันผิดพลาดนะถึงจะมีการแก้ไขหรือจะมีการพัฒนาขึ้นมา ชั้นแรกก็มีความหลงผิดเกี่ยวแก่หมู่คณะ ความหลงผิดประเภทนี้เกิดจากความผิดพลาดในความเข้าใจที่ว่ามนุษย์เป็นเครื่องวัดทุกๆสิ่ง นะมนุษย์ได้แยกแยะพิจารณาเอกภพเหมือนว่าได้ถูกสร้างขึ้นและถูกบงการให้เป็นไปเพื่อความสะดวกของเขาเท่านั้น โดยที่ความเข้าใจของมนุษย์นั้นมีสภาพค่อนข้างประหลาด เขาจึงมักสมมุติเอาอย่างง่ายๆว่ามีระเบียบและความสม่ำเสมอในสรรพสิ่งต่างๆยิ่งกว่าที่พบจริงๆคือเรื่องพวกนี้มันก็เหมือนกับว่า คือยุคกรีกนะครับยุคกรีก ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากยุคกรีกก็คือยุคประมาณร่วมสองพันปีก่อนฟรานซิสเบคอน นะนะครับยุคตั้งแต่ก่อนโซเครติสมาจนกระทั่งจนกระทั่งกรีกหมดสภาพไปนั่นแหละนะ มีนักคิดจำนวนมากมายซึ่งจะมาจากวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเรามองแบบศาสนาพุทธเกี่ยวข้องมันก็คือพวก พวกที่เข้าฌานเข้าอะไรต่างได้รู้ความลับอะไรบางอย่างของชีวิตหลังตายก็ตามของเอกภพอะไรก็ตามบางอย่าง ซึ่งเขา พูดไว้จริงๆนะครับพวกบรรดานักปรัชญากรีกเขาพูดไว้จริงๆในเรื่องพวกนี้นะ แต่เนี่ยครับแต่ฟรานซิสเบคอนไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เพราะตัวเองก็ยังขี้เมาอยู่ยังมีหนี้สินอยู่ใช้แต่หัวอย่างเดียวใช้ความคิดอย่างเดียวก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมโนเอาทั้งนั้นแหละนะครับไม่มีความจริงอะไรอยู่เลยนะเป็นเพียงแค่มโนของคนรุ่นเก่าๆเท่านั้นเองนะ แม้ว่าเรื่องนี้จะตรงนะครับบอกว่ามีระเบียบและสม่ำเสมอในสรรพสิ่งของสิ่งต่างๆยิ่งกว่าที่พบจริงๆนะแม้ว่าจะมีเรื่องที่ตรงข้ามเกิดขึ้นมากมายและมีความแจ่มแจ้งไม่น้อยกว่ากัน นะก็สรุปว่านะกลุ่มนี้นะครับไป มโนเอาเองนะไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงที่เห็นในที่ปรากฏชัดเลยนะครับ ความหลงผิดประเภทที่สองนั้นเกี่ยวกับความหลงผิดในที่อยู่ เราทุกคนย่อมมีถ้ำหรือที่อยู่ของเราเอง และนี่ทำให้ความจริงแห่งธรรมชาติถูกเข้าใจผิดไป จิตใจของคนบางคนเป็นชนิดชอบวิเคราะห์ จึงมักแบ่งแยกโลกที่เป็นหนึ่งให้เป็นสิ่งที่ผิดผิดกันมากหลาย จิตใจคนบางพวกเป็นชนิดสังเคราะห์เขาพยายามรวมโลกให้เป็นโครงสร้างที่ติดต่อเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด จำพวกแรกคือนักวิทยาศาสตร์และจำพวกที่สองคือศิลปิน แต่เราก็ควรระลึกไว้ว่าความจริงย่อมไม่เกี่ยวข้องกับนักคิดทั้งสองจำพวกนั้นเลย คือนักวิทยาศาสตร์ก็มีมาก่อนนะครับแต่แต่ยุคนะฮะชัดๆก็อย่างเช่นยุคอริสโตเติลนี่ก็ถือว่าเริ่มมีแล้วนะครับเริ่มมีการทดลองเริ่มมีอะไรต่างบ้างแล้วเนี่ยนะ แล้วก็พวกที่สองก็พวกศิลปินพวกศิลปินก็แน่นอนก็เป็นพวกเป็นพวกที่ อารมณ์ละเมียดละไมนะครับแล้วก็เป็น ใช้ความคิดซะมากกว่าใช้อารมณ์อะไรพวกนั้นนะแต่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับการทดสอบในเชิงประจักษ์อะไรนะเพราะว่าความหลงผิดประเภทที่สองนั้นเกี่ยวกับความหลงผิดในที่อยู่เราทุกคนย่อมมีถ้ำหรือที่อยู่ของเราเอง ก็แน่นอนนะครับใครอยู่ในแวดวงไหนใครอยู่ใน เขาเรียกว่านะก็คือโลกโลกของใครของมันนะครับ มันก็รับรู้แต่เฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยู่ในอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ในคนพวกนั้นอยู่ในแวดวงนั้นเท่านั้นนะนะ และทำให้ความจริงแห่งธรรมชาติถูกเข้าใจผิดไป จิตใจของคนบางคนเป็นชนิดชอบวิเคราะห์ จึงมักแบ่งแยกโลกที่เป็นหนึ่งให้เป็นสิ่งที่ ผิดผิดกันมากหลาย จิตใจคนบางพวกเป็นชนิดสังเคราะห์เขาพยายามรวมโลกให้เป็นโครงสร้างที่ติดต่อเกี่ยวเนื่องกันหมด จำพวกแรกคือนักวิทยาศาสตร์และจำพวกที่สองคือศิลปิน แต่เราก็ควรระลึกไว้ว่าความจริงย่อมไม่เกี่ยวข้องกับนักคิดสองจำพวกนั้นเลย คือฟรานซิสเนี่ยปฏิเสธนักวิทยาศาสตร์ในรุ่นก่อนเขานะครับวิธีการศึกษาแบบนั้นเขาไม่ได้ยอมรับนะพวกศิลปินคือพวกที่ที่ชอบหลอมรวมอะไรต่างๆนะยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ บอกว่า ประเภทสามก็คือความหลงผิดในย่านค้าซึ่งเกิดจากการค้าและการร่วมกระทำกิจการของมนุษย์ โดยการสร้างคำพูดขึ้นอย่างอ่อนความรู้และอย่างผิดๆจิตใจของคนเราได้ถูกสกัดกั้น มิให้ก้าวหน้าได้อย่างประหลาด นักศึกษาก็เหมือนกับคนสามัญที่มักถอดหลักวิธีโดยวิธีง่ายๆจากความเป็นไปในเอกภพ ซึ่งเราควรระวัง จะต้องเลิกคำทางวิทยาศาสตร์ที่เลื่อนลอยและที่ทำให้คิดเขวเสียให้หมดเช่นคำว่าเหตุเบื้องต้นที่ไร้เหตุสิ่งสมบูรณ์สารเดิมอสงไขย เราจะต้องไม่หลงไปตามคำจำกัดความของเราเองแต่ต้องเริ่มคิดกันใหม่ให้ตรงต่อความจริงยิ่งขึ้น นะ นั่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะว่าฟรานซิสเบคอนพูดผิดซะทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะครับเขาก็มี มีความเข้าใจในบางอย่างเขาไม่ได้เป็นคนที่เชื่อตามที่บรรพบุรุษเชื่อมานะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วถ้าดูประวัติย้อนหลังไปเนี่ยฟรานซิสเบคอนเริ่มมีความคิดอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาก็มีเรียกความ bright นะครับที่กล้าคิดอะไรต่างๆที่แตกต่างจากที่ผู้ใหญ่เชื่อกันนะ เพราะฉะนั้นเขาพูดถึงประเภทที่สามเนี่ยความหลงผิดในย่านค้าซึ่งเกิดจากการค้าและการร่วมกระทำกิจการของมนุษย์ อันนี้เห็นได้ชัดมากนะครับว่ามนุษย์เนี่ยไปตามกระแสสังคม มนุษย์ไม่ได้รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเท่าไหร่นะ นะครับยุคนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยโซเชียลมีเดียแชร์อะไรมาก็เชื่อ นะครับหลอกกันด้วยโซเชียลมีเดียมากมายก่ายกองเพราะแชร์อะไรมาก็เชื่อไม่ต้องถามที่มาไม่ต้องอ้างยังไงทั้งนั้นแหละ นะครับอย่างนั้นเป็นสูตรพิเศษอย่างนั้นเป็นสูตรลับอันนี้เป็นกฎตายตัวเต็มไปหมดนะ มันบอกว่าไม่ให้ก้าวหน้าอย่างประหลาด นักศึกษาก็เหมือนกับคนสามัญที่มักถอดหลักโดยวิธีง่ายๆจากความเป็นไปในเอกภพซึ่งเราควรระวังเราจะต้องเลิกคำทางวิทยาศาสตร์ที่เลื่อนลอยนะไม่รู้มันมีมาแล้วนะครับแต่บางทีมันสรุปง่ายเกินไปนะ และที่ทำให้คิดเขวเสียให้หมดเช่นคำว่าเหตุเบื้องต้นที่ไร้เหตุสิ่งสมบูรณ์สารเดิมอสงไขย เราจะต้องไม่หลงไปตามคำจำกัดความของเราเองแต่จะต้องเริ่มคิดกันใหม่ให้ตรงต่อความจริงยิ่งขึ้นนะซึ่งอันนี้มันมีมันมีส่วนจริงอยู่มากนะครับเพราะอย่างที่ว่าเราสรุปไปตามที่ ที่ คนรุ่นก่อนเขาสรุปไว้ให้นะครับ ความหลงประเภทสุดท้ายและประเภทที่สี่คือความหลงผิดในสิ่งที่คิดฝันขึ้น นี่เกิดจากการหลงเชื่อคำสอนต่างๆของนักปรัชญาสาขาปรัชญาทั้งหมดที่เราเชื่อกันนั้น เป็นเพียงแต่ละครฉากต่างๆซึ่งแสดงแต่สิ่งที่คิดฝันขึ้นเองโดยไม่มีความจริงแต่อย่างใด โลกซึ่งสร้างขึ้นในความละเมอเพ้อพกของนักคิดทั้งหลายนั้นโกหกยิ่งไปกว่านิยายจริงๆที่ได้จากประวัติศาสตร์ และตรงนี้ฟรานซิสเบคอนเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรียกว่าพวก พวกที่จะเชื่ออะไรก็ตามต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ นะครับจะต้องสามารถจับต้องได้วัดได้อะไรแบบนั้นนะถึงจะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์อะไรที่ชั่งตวงวัดไม่ได้เนี่ย นะครับไม่เชื่อเป็นความจริงนะ ความหลงประเภทสุดท้ายและประเภทที่สี่คือความหลงผิดในสิ่งที่คิดฝันขึ้น ที่เกิดจากการหลงเชื่อคำสอนต่างๆของนักปรัชญา สาขาปรัชญาทั้งหมดที่เราเชื่อกันนั้น เป็นเพียงแต่ละครฉากต่างๆซึ่งแสดงแต่สิ่งที่คิดฝันขึ้น โดยไม่มีความจริงแต่อย่างใดที่บอกอันนี้นะครับว่าทั้งที่บรรดานักคิดทั้งหลายแหล่เนี่ย นะยุคก่อนฟรานซิสเบคอนนะครับแน่นอนเขาก็มีวิธีคิดต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างที่พยายามที่จะเข้าถึงความจริงเท่าที่จะมีปัญญามีความคิดมีสมาธิมีความเข้าใจกันแล้วแต่ ซึ่งมันไม่ได้สมบูรณ์ซะทีเดียวแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นขยะไปซะทั้งหมดนะครับ โลกซึ่งสร้างขึ้นในความละเมอเพ้อพกของนักคิดทั้งหลายนั้น โกหกยิ่งไปกว่านิยายจริงๆที่ได้จากประวัติศาสตร์ นะครับ นิยายจริงๆที่ได้จากประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์มันมันก็มีหลักฐานทางโบราณคดีการบันทึกอะไรต่างๆไว้พยานบุคคลพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ทำให้ดูน่าเชื่อถือกว่า ทั้งที่ใครๆก็รู้ว่าประวัติศาสตร์จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนเขียน นะครับเขียนอยู่บนอำนาจของใครด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยนะครับเขาเป็นพวกที่เชื่อในหลักฐานที่มันจับต้องได้นะมันอะไรก็ตามที่มาจากความคิดอะไรต่างๆกลายเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ เมื่อได้แผ้วทางแผ้วถางทางผ่านป่าชัดแห่งความโง่เขลาไปได้แล้ว เราก็พร้อมที่จะสร้างทางใหม่ไปหาความรู้อันแท้จริง ทางใหม่นี้คืออะไร ก็คือวิธีที่ใช้ความสงสัยที่ใช้การทดลองและการแก้ ที่ใช้การแบ่งประเภทและแบ่งประเภทย่อยลงไปอีกอันนี้คือหลักคิดของฟรานซิสนะครับในการที่เริ่มต้นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะบอกว่า เมื่อได้แผ้วถางทางป่าชัดแห่งความโง่เขลาไปได้แล้วคือที่กล่าวมาสี่ประเภทนั้นนะครับใช้ไม่ได้เลยนะกวาดทิ้งอย่างเดียวนะ เราก็พร้อมที่จะสร้างทางใหม่ไปหาความรู้อันแท้จริง นะอันนี้คือปัญหาที่ว่า ใครคิดอะไรขึ้นมาก็เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั่นแหละนะแท้จริงทั้งนั้น ทางใหม่นี่คืออะไรก็คือวิธีที่ใช้ความสงสัยที่ใช้การทดลองและการแก้ ที่ใช้การแบ่งประเภทและการแบ่งประเภทย่อยลงไปอีก เป็นวิธีการ เป็นวิธีของการทดลองอย่างง่ายๆ วิธีที่แท้จริงอันได้จากประสบการณ์นั้น จุดให้เกิดแสงสว่างขึ้นที่เทียนไขก่อนและหลังจากนั้นจึงใช้เทียนไขเล่มนั้นส่องดูทางต่อไป ในชั้นแรกเราต้องรวบรวมผลที่เก็บได้จากการภาคเพียรค้นคว้าเสียก่อน แล้วเราต้องจัดวางผลแห่งการประสบการณ์ของเรานี้ให้เป็นระเบียบที่จะพิจารณาได้ง่าย แล้วเราจะสามารถคิดตั้งกฎที่เห็นประจักษ์แจ้งเหล่านี้ เราอาจใช้ประกอบการทดลองขึ้นใหม่ และจากผลการทดลองใหม่นี้ในที่สุดเราก็อาจจะถอดข้อเท็จจริงออกมาได้ วิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ใช้สมมติฐานการทดลองและการไล่เลียงหาผลจากการทดลองนั้น นะครับ นั่นก็คือวิธีที่ฟรานซิสนะครับเสนอนะว่าวิธีการการศึกษาหาข้อเท็จจริงควรจะเป็นเช่นไร นะ จริงๆแล้วอย่าลืมประวัติฟรานซิสที่จบมาทางนิติศาสตร์นะครับนิติศาสตร์เป็นเรื่องของการกำหนดโดยมนุษย์นะว่าจะเอายังไงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการหาข้อเท็จจริงเลยนะแต่เขาก็มีเนี่ยแหละครับ มีเขาเรียกมีความฉลาดมาแต่เกิดนะเป็นเป็นพรสวรรค์ของเขามานะ เป็นวิธีการของการทดลองอย่างง่ายๆวิธีที่แท้จริงอันได้จากการประสบการณ์นั้น จุดให้แสงสว่างขึ้นที่เทียนไขก่อนและหลังจากนั้นจึงใช้เทียนไขเล่มนั้นส่องดูทางต่อไปคือเน้นในสิ่งที่สามารถมองเห็นได้นะครับ ในชั้นแรกเราต้องรวบรวมผลที่เก็บได้จากการภาคเพียรค้นคว้าเสียก่อน แล้วเราต้องจัดวางผลแห่งการประสบการณ์ของเรานี้ให้เป็นระเบียบ ที่จะพิจารณาได้ง่าย แล้วเราจะสามารถคิดตั้งกฎที่เห็นประจักษ์แจ้งเหล่านี้ เราอาจใช้ประกอบการทดลองขึ้นใหม่ และจากผลการทดลองใหม่นี้ในที่สุด เราก็อาจถอดข้อเท็จจริงออกมาได้ วิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ใช้สมมติฐานการทดลอง และการไล่เลียงหาผลจากผลการทดลองนั้นที่บอกว่าการทดลองในห้องทดลองเนี่ยนะครับเริ่มต้นมาจากนี่แหละนะจากความคิดของฟรานซิสเบคอนเนี่ยนะ กระบวนการไล่เลียงหาผลจากสมมติฐานผ่านการทดลองไปหาข้อเท็จจริงนั้น ไม่ใช่ของง่าย และเพื่อที่จะให้กระบวนการเช่นนี้ดำเนินไปโดยสะดวก เบคอนได้แนะนำให้ใช้ modus operandi เขาได้จัดสร้างตารางแสดงความมากไปหรือความน้อยไปขึ้น โดยใช้ตารางนี้เราอาจแบ่งประเภทต่างๆที่ได้และทิ้งเสียทีละอันสองอันจนข้อเท็จจริงที่จำเป็นอันเกี่ยวกับเรื่องนั้นปรากฏออกมาอย่างแจ่มกระจ่าง เบคอนได้แสดงวิธีการสำหรับคิดของเขา โดยแนะให้พิจารณาสภาพของความร้อน เขาให้มองหาปรากฏการณ์ใดๆซึ่งเพิ่มกำลังขึ้น และซึ่งลดกำลังลง เขาให้พิจารณาปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ต่างๆซึ่งมีปฏิกิริยากับความร้อนนี้ทีละอัน จนกระทั่งบังเอิญพบอุปกรณ์อย่างหนึ่งเกี่ยวดองกับการขยายตัวของความร้อน ซึ่งทำให้ความร้อนหมดไป เมื่ออุปกรณ์นั้นหมดไปอุปกรณ์นี้คือ การเคลื่อนไหวนั่นเอง เบคอนจึงสรุปว่าความร้อนเป็นรูปหนึ่งของการเคลื่อนไหว นะครับก็เริ่มจากสิ่งที่เห็นได้ง่ายๆก่อนนะ มามาเป็นทำการทดลองบอกว่า กระบวนการไล่เลียงหาผลจากสมมติฐานผ่านการทดลองไปหาข้อเท็จจริงนั้น ไม่ใช่ของง่ายนะทุกวันนี้เราก็รู้ว่าการทดลองต่างๆนานาผลงานวิจัยนะครับ มันก็จริงในบางบริบทนะมันจะมาบอกว่าเป็นข้อสรุปที่ตายตัวสุดท้ายส่วนมากแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะ และเพื่อที่จะให้กระบวนการเช่นนี้ดำเนินไปโดยสะดวก เบคอนได้แนะนำให้ใช้ modus operandi นะเขาได้จัดสร้างตารางแสดงความมากไปหรือความน้อยไปขึ้น โดยใช้ตารางนี้เราอาจแบ่งประเภทต่างๆที่ได้ และทิ้งเสียทีละอันสองอัน จนข้อเท็จจริงที่จำเป็นอันเกี่ยวกับเรื่องนั้นปรากฏออกมาอย่างแจ่มกระจ่าง เบคอนได้แสดงวิธีการสำหรับคิดของเขา โดยแนะให้พิจารณาสภาพของความร้อน เขาให้มองหาปรากฏการณ์ใดๆซึ่งเพิ่มกำลังขึ้น และลดกำลังลงเขาให้พิจารณาปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ต่างๆ ซึ่งมีปฏิกิริยากับความร้อนนี้ทีละอันนะ จนกระทั่งบังเอิญพบอุปกรณ์อย่างหนึ่งเกี่ยวเกี่ยวดองกับการขยายตัวของความร้อน นะซึ่งทำให้ความร้อนหมดไป เมื่ออุปกรณ์นั้นหมดไปอุปกรณ์นี้ก็คือการเคลื่อนไหวนั่นเอง เบคอนจึงสรุปว่าความร้อนเป็นรูปหนึ่งของการเคลื่อนไหว เป็นการเคราะห์ร้ายที่ตารางอันน่าทึ่งของเบคอนในที่สุดก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เพราะมีความยากลำบากที่มองไม่เห็นแต่แม้กระนั้น เรื่อง Novum Organum ซึ่งเป็นการประกาศอิสรภาพของความคิดทางวิทยาศาสตร์เพราะวิธีเลือกเฟ้นผลการทดลองซึ่งใช้กันทั่วไปนี้ ได้กลายเป็นเครื่องมือสามัญของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ตราบเท่าทุกวันนี้ แผนการตามระบบห้องทดลองได้เปิดวิธีทางใหม่ไปสู่ความรู้ที่แท้จริง ไม่มีใครรู้ดีกว่าเบคอนในเรื่องสาเหตุความผิดพลาดของมนุษย์ นะครับ บอกว่าเป็นการเคราะห์ร้ายที่ตารางที่ว่านะครับตาราง modus operandi เนี่ยอันน่าทึ่งของเบคอนเนี่ยในที่สุดก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะมีความยากลำบากที่มองไม่เห็นนะไม่ได้อธิบายต่อว่ายังไงนะครับแต่แม้กระนั้นเนี่ยเรื่อง Novum Organum นี่คือหนังสือนะครับที่ ที่ทำให้ฟรานซิสเบคอนได้รับการเป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้นะ ก็เป็นการประกาศอิสรภาพของความคิดทางวิทยาศาสตร์ เพราะวิธีเลือกเฟ้นผลการทดลองซึ่งใช้กันทั่วไปนี้ ได้กลายเป็นเครื่องมือสามัญของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์นะครับอย่างที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ แต่ละชั้นประถมนะ ตราบเท่าทุกวันนี้เนี่ยแผนการตามระบบห้องทดลอง ได้เปิดวิธีทางใหม่ไปสู่ความรู้ที่แท้จริงไอ้คำว่าความรู้ที่แท้จริงนี่แหละที่อาจจะผิดพลาดนะครับเพราะว่าแท้จริงเนี่ยนะครับมันก็ต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะหรือมันต้องเป็นคำตอบที่สำเร็จรูปในการแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะนะ ไม่มีใครรู้ดีว่าเบคอนไม่มีใครรู้ดีกว่าเบคอนในเรื่องสาเหตุนะครับความผิดพลาดของมนุษย์ ระหว่างเวลานั้น พระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงทำให้เบคอนก้าวหน้าสมกับความใฝ่สูงทางการเมืองของเขาเลย ผู้ที่เลื่อนขึ้นสู่ตำแหน่งดีๆเป็นคนอื่นเสียหมด ทำไมจึงไม่ใช่เขาล่ะ เมื่อยังไปถึงไหนไม่ได้ก็รักที่จะคลานอยู่อย่างนี้แหละ เบคอนคิดอยู่ในใจอย่างไม่เปลี่ยนสีหน้า มีน้อยคนนักที่จะเคยลดตัวลงมาถึงเพียงนี้ เพื่อที่จะให้ได้งานทำเขาได้เคยเสนอได้ได้แสดงความนบนอบแทบพระบาทแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วอย่างมากมายทีเดียว ถ้าพระองค์ทรงถือเป็นที่พอพระราชหฤทัย จงลองนึกดูว่าเหตุใดจึงทรงโปรดคนบางคนยิ่งกว่าข้าพระพุทธเจ้า และเหตุใดจึงทรงโปรดคนบางคนน้อยกว่าข้าพระพุทธเจ้า พระผู้เป็นเจ้าจงทรงพิทักษ์พระองค์เถิด จงทรงโปรดรับพรจากคำสวดอ้อนวอนแห่งข้าพระพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์ของพระองค์เถิด อ่าพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆพระองค์เพื่อจะกล่าวคำสรรเสริญพระองค์ไปตราบชั่วกาลประวัติศาสตร์ดอกหรือ กษัตริย์ของข้า จงทรงโปรดอย่าได้ให้ข้าพระพุทธเจ้าต้องสิ้นหวังในการบำเพ็ญตัวให้เป็นที่ทรงโปรดนั้นเลย ขณะนี้ข้าพระพุทธเจ้าขออุทิศตัวเองให้แก่พระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นตัวหมากรุก พร้อมให้พระองค์พร้อมให้พระหัตถ์ของพระองค์จับวางณที่ใดก็ได้ เหล่านี้เป็นคำอ้อนวอนของเขาและยังมีคำร้องขอที่คล้ายๆกันอีกหลายอย่าง ในที่สุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงยกเซอร์ฟรานซิสขึ้นเป็นหัวหน้าสำนักงานผู้รับมอบอำนาจ มีเงินเดือนงามมากและมีคนใช้มากขึ้น มีความสบายมากขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น และมีความมักใหญ่ใฝ่สูงมากขึ้น เมื่อท่านลอร์ดแชนเซลเลอร์ผู้เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งสูงสุดในราชอาณาจักรล้มเจ็บลง เบคอนได้ไปหาท่านถึงเตียงนอนพร้อมกับสวดแช่งอยู่ในใจ ให้พิธีทำศพผู้ป่วยมาถึงเสียเร็วๆเขาได้เฝ้าดูท่านลอร์ดด้วยอากัปกิริยาที่แสดงความทุกข์ด้วย และเขาได้ส่งรายงานแถลงอาการของท่านลอร์ดผู้กำลังตายนั้นทุกๆวัน ในที่สุดเขาได้เขียนไปโดยแกล้งทำเป็นโศกเศร้าว่า ลอร์ดแชนเซลเลอร์คนโปรดของพระองค์นั้น ข้าพระเจ้าเกรงว่าจะไปเสียในวันนี้แล้ว ครั้งนี้ข้าพเจ้าขอร้องพระองค์ขอให้ข้าพเจ้าได้แจ้งสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างจริงใจ ถ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งลอร์ดโค้ก ให้เป็น Lord Chancellor แล้วพระองค์จะทรงประสบแต่ความอับโชคเท่านั้น ถ้าพระองค์ทรงรับลอร์ดฮับบาร์ดพระองค์ก็จะทรงเสียราชอำนาจไป แต่หากข้าพเจ้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณแล้วจะเป็นการง่ายดายยิ่งที่ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตัวเป็นคนกลาง สำหรับระงับการวิวาทระหว่างพรรคการเมืองต่างๆข้าพเจ้าจะเป็นผู้ดูแลกิจการที่จงรักภักดีต่อพระองค์ เป็นสานุศิษย์ผู้เต็มใจรับใช้ที่สุดในหมู่ประชากรของพระองค์ เป็นเครื่องมือที่พระองค์อาจทรงใช้ขยายสิทธิ์อันสวรรค์ได้มอบแก่พระองค์ได้ นะครับคือ Lord Chancellor ยังไม่ทันตายนะครับรีบต้องต้องรีบเสนอตัวนะเดี๋ยวเกิดกษัตริย์ไป ไปอะไรไปคลิกใครเข้ามานะครับแล้วก็จะเสียโอกาสไม่ทันการนะครับ นั่นบอกว่าในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงยกเซอร์ฟรานซิสขึ้นเป็นหัวหน้าสำนักงานผู้รับมอบอำนาจ มีเงินเดือนงามมากและมีคนใช้มากขึ้น มีความสบายมากขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น และมีความมักใหญ่ใฝ่สูงมากขึ้น เมื่อท่าน Lord Chancellor ผู้เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งสูงสุดในราชจักรในราชอาณาจักรล้มเจ็บลง คำว่า Lord Chancellor เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าอย่าไปแปลเลยเพราะความแปลในสมัยสมัยปัจจุบันกับคำแปลในสมัยห้าร้อยกว่าปีที่แล้วไม่แน่ใจว่าคือตำแหน่งอะไรแน่นะครับ คือบาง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 คำอธิบายก็บอกว่าเป็นตำแหน่งหัวหน้าศาลสูงสุดบางตำแหน่งก็บอกว่าเป็นหัวหน้าขุนนางในราชสำนักทั้งหมดอะไรแบบนี้ด้วยนะ ล้มเจ็บลงเบคอนได้ไปหาท่านถึงเตียงนอนพร้อมกับสวดแช่งอยู่ในใจ ให้พิธีทำศพผู้ป่วยมาถึงเสียเร็วๆก็การสวดแช่งอยู่ในใจไม่ไม่ทราบว่าผู้เขียนนี่ไปไปทราบได้ยังไงนะครับก็สวดอยู่ในใจนะ เขาได้เฝ้าดูท่านลอร์ดด้วยอากัปกิริยาที่แสดงความทุกข์ด้วยและก็ได้ส่งรายงานแถลงอาการของท่านลอร์ดผู้กำลังตายนั้นทุกๆวัน ในที่สุดเขาก็ได้เขียนไปโดยแกล้งทำเป็นโศกเศร้าว่า Lord Chancellor คนโปรดของพระองค์นั้นข้าพเจ้าเกรงว่าจะไปเสียในวันนี้แล้ว ครั้งนี้ข้าพเจ้าขอร้องพระองค์ให้ ขอให้ข้าพระองค์ได้แจ้งสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างจริงใจ ถ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งลอร์ดโค้กนะครับ ก็นะ เซอร์เอ็ดเวิร์ดโค้กซึ่งเป็นนักนักนิติศาสตร์รุ่นใกล้ๆเขานี่แหละนะครับ ให้เป็น Lord Chancellor แล้วเนี่ยพระองค์จะทรงประสบแต่ความอับโชคเท่านั้น ถ้าพระองค์ทรงรับลอร์ดฮับบาร์ดพระองค์ก็จะทรงเสียราชอำนาจไป นะแต่ว่าลอร์ดฮับบาร์ดนี่หนักยิ่งกว่านะถ้าแต่ลอร์ดโค้กนี่ยังแค่แค่อับโชคแต่ถ้าลอร์ดฮับบาร์ดนี่อาจจะถึงขนาดเสียบัลลังก์เลยทีเดียว แต่หากข้าพเจ้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณแล้วจะเป็นการง่ายดายยิ่งที่ข้าพเจ้าจะบำเพ็ญตัวเป็นคนกลาง สำหรับระงับการวิวาทระหว่างพรรคการเมืองต่างๆข้าพเจ้าจะเป็นผู้ดูแลกิจการที่จงรักภักดีต่อพระองค์ เป็นสานุศิษย์ผู้เต็มใจรับใช้ที่สุดในหมู่ประชากรของพระองค์ เป็นเครื่องมือที่พระองค์อาจทรงใช้ขยายสิทธิ์อันสวรรค์ได้มอบแก่พระองค์ได้ แต่ท่านลอร์ดแชนเซลเลอร์ก็ยังไม่ตาย เบคอนเขียนว่าฉันอยู่กับท่านเมื่อวานนี้เกือบครึ่งชั่วโมง ท่านเคยใช้ฉันด้วยความเมตตากรุณาอย่างประหลาด ฉันต้องร้องไห้ทั้งที่ไม่เคยร้องได้ร้องบ่อยนัก ลอร์ดแชนเซลเลอร์ได้เข้าประจำตำแหน่งเดิมเมื่อหายดีแล้วและเบคอนก็จำเป็นต้องมองหาที่ไปใหม่อีก แต่ในที่สุดความตายก็มาฆ่าเอาท่านแชนเซลเลอร์ไป และฟรานซิสเบคอนก็ได้รับความสนใจ เขาถูกแต่งตั้งเป็นลอร์ดแชนเซลเลอร์คนใหม่แห่งอังกฤษในคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด เบคอนรับงานในสำนักงานใหม่ด้วยความภูมิใจยิ่ง เขาได้รับบรรดาศักดิ์ชั้นบารอน นะเวรูเลมและเขาเซนอันเมนส์เขาได้เขียนไว้ในเรียงความบทหนึ่งว่า คนขี้โกงไม่ชอบฝึกฝนตัวเองให้มีความรู้มากขึ้น แต่คนฉลาดแสวงหาความรู้เพื่อใช้ประโยชน์ ความรู้ทั้งหลายนั้นเมื่อใช้ให้ถูกก็เกิดเป็นอำนาจขึ้นได้ คนที่เรียนรู้ถึงสาเหตุของทุกๆสิ่งเป็นคนที่มีความสุขเขาได้เรียนรู้ถึงสาเหตุของการได้ชื่อเสียง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอิทธิพลทางการเมือง เบคอนได้ขึ้นถึงจุดสุดปลายของโชคชะตาแล้วและต่อไปนี้เขาจะได้เรียนรู้ผลของมัน นะครับ ข้อความของฟรานซิสเบคอนเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหรือการอะไรสักอย่างนะครับ เห็นติดป้ายอยู่ใน น่าจะเป็นกระทรวงศึกษานะเมื่อเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับเป็นสิบปีแล้วไม่รู้วันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะ เบคอนรับงานในในสำนักงานใหม่ด้วยความภูมิใจยิ่งนะครับได้นะได้รับบรรดาศักดิ์บารอนเวรูเรมแล้วก็เขาเซนต์แอนเมนส์ ได้เขียนไว้ในเรียงความบทหนึ่งว่าคนขี้โกงไม่ชอบฝึกฝนตัวเองให้มีความรู้มากขึ้น แต่คนฉลาดแสวงหาความรู้เพื่อใช้ประโยชน์ ความรู้ทั้งหลายนั้นเมื่อใช้ให้ถูกก็เกิดเป็นอำนาจขึ้นได้ คนที่เรียนรู้ถึงสาเหตุของทุกๆสิ่งที่เป็นคนนะ ทุกสิ่งเป็นคนที่มีความสุข นะครับข้อความเหล่านี้มันเป็นความจริงบางส่วนนะแต่บางคนก็เชื่อใจว่ามันเป็นสัจจะนั่นแหละนะ เขาได้เรียนรู้ถึงสาเหตุของการได้ชื่อเสียงที่เป็นต้นกำเนิดของอิทธิพลทางการเมือง เบคอนได้ได้ขึ้นถึงจุดสุดปลายทางของโชคชะตาแล้วและต่อไปนี้เขาจะได้เรียนรู้ผลของมัน ครับอย่างที่เรารู้กันนะว่าคนถ้า คือถ้า ไม่รู้จักไฟนะครับแต่ไปเล่นกับไฟเนี่ยสุดท้ายไฟก็เผาตัวเองนะมันก็ ไว้มาต่อข่าวหน้าครับขณะนี้ผมกำลังนำเสนอเรื่องราวของฟรานซิสเบคอนเป็นตอนที่สี่ จากหนังสือ ประวัติและลัทธิของปวงปรัชญาเมธีราชบัณฑิตสมัครบุรวาทเป็นผู้แปล จากเรื่อง Living Biographies of Great Philosophers ของเฮนรี่โทมัสและดาน่าลีโทมัส วันนี้พอสมควรกับเวลา ช่วยกันแปลขยะเป็นบุญสนับสนุน Boonniyom TV ครับขอบพระคุณครับเจริญธรรมครับ